ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยค่ะกับนักร้องดังอย่างธัญญ่าอาร์สยามนะที่ถูกอาโล่เศรษฐีชาวลาวเนี่ยเอ่ยปากขอแต่งงานแล้วหลังจากที่มีการเลิกกับหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐค่ะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็อาจจะมีการติดตามข่าวพอสมควรนะคะแล้วก็จับตามองความสัมพันธ์ระหว่างธัญญ่าอาร์สยามกับหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐค่ะที่ได้มีการยุติความสัมพันธ์กันนะคะจนตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าเธอถูกอาโล่เศรษฐีชาวลาวเนี่ยเอ่ยปากขอแต่งงานแล้วนะคะก็เลยออกมาเล่าเรื่องราวผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะยืนยันค่ะว่าเออในเมื่อเราชอบเขาอ่ะเขาตรงสเปคทุกอย่างอ่ะทำไมเราต้องปิดโอกาสตัวเองบางคนมองว่า move on เร็วเกินไปเอออะไรขนาดนั้นล่ะเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่อยากจะเสียเวลาแล้วอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมี step ในการวางแผนชีวิตแล้วว่าเออวางแผนไว้อยากแต่งงานตอนอายุเท่านี้พร้อมมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเธอบอกว่ารู้จักกันมาแปดเดือนที่คบกันเนี่ยสองเดือนแรกมีการคุยวิดีโอคอลกันก่อนรู้จักกันทำความรู้จักกันก่อนเพราะว่าที่รู้จักเนี่ยคือพี่ลาล่ามีเพื่อนทำธุรกิจเขาก็เลยชวนไปแบบเออไปเที่ยวที่ลาวไหมแล้วตอนนั้นเป็นจังหวะที่ เหมือนเป็นตอนกลางคืนค่ะมีปาร์ตี้ในบ้านเป็นญาติของอาโลก็จะมีโต๊ะจีนประมาณสัก สามสิบสี่สิบ โต๊ะนะคะเธอก็มีการขึ้นไปร้องเพลงเพราะว่ามันมีเวทีแล้วคุณลาล่าเขาก็สนุกสนานของเขาไปแล้วค่ะเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกเหงาๆอ่ะก็เลยไปสะดุดตาผู้ชายอีกคนนึงเอ้ยทำไมหล่อจังเลยผู้ชายคนเนี้ยมองเขาตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนคุณผู้ชมค่ะเธอก็พูดเล่นๆกับเจ้าของงานบอกว่าพี่เอิมเนี่ยมีใครแนะนำไหมหนูโสดอยู่นะเขาก็เลยไปดึงเอาอาโล่เนี่ยค่ะมาแล้วเขาก็แนะนำว่าเนี่ยไออาโล่เนี่ยโสดนะมันจะมีจังหวะที่อยู่ในงานก็จะมีจังหวะช่วงนึงที่ได้มีการแลกเฟซกันพอไปถึงที่พักค่ะก็ติดต่อกันไม่ได้เพราะเหมือนว่าเขาเล่นทาง WhatsApp นะคะเราเล่น ไลน์ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจวิดีโอคอลผ่าน Facebook ค่ะเราก็เลยโทรไปเลยโทรหาอาโล่ก่อนเลยตอนนั้นคือชอบเขาด้วยก็บอกเขาไปเลยว่าเอางี้นะ คือเราจริงจังอะถ้าจะมาคุยเล่นๆไม่ต้องคุยนะอยากจริงจังอยากจะสร้างครอบครัวอาโล่ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจค่ะจู่ๆมาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะแต่เพิ่งมาคุยกันพอเรามาเจอกันปุ๊บเลยรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะสร้างครอบครัวให้มันสมบูรณ์แล้วอะมีฝันไว้ว่าอยากจะแต่งงานตอนอายุยี่สิบเก้าเราค่อยมีการ plan ชีวิตไว้เป็น step step นะคะตอนนี้เธอบอกว่าเธออายุยี่สิบหกละส่วนอาโล่เนี่ยเพิ่งยี่สิบสองอาโล่เขาอยากจะแต่งงานตอนนี้เลยค่ะจนจู่ๆเนี่ยมันเป็นข่าวขึ้นมานะคะหลายๆคนก็ตกใจอาโล่ก็ตกใจค่ะเพราะว่าเอ้าทำไมจู่ๆตื่นขึ้นมาเป็นข่าวดังทั้งที่ลาวแล้วก็ที่ไทยเลยนะคะจนต้องมีการใส่แมสไปโรงเรียนเพราะว่าไม่เคยเป็นข่าวแบบนี้อะค่ะเพื่อนก็แซวกันใหญ่แล้วว่าเฮ้ยจะแต่งงานแล้วเหรออย่างงู้นอย่างนี้ถามว่ามันใช่เรื่องจริงไหม อาโล่ก็บอกว่าก็เป็นไปตามข่าวแหละก็อยากแต่งงานจริงๆอยากสร้างครอบครัวจริงๆอะนะคะแล้วถ้าถามว่าหลายคนมองว่าเอ้ยมันเร็วไปนะมันเพิ่งแบบว่าเพิ่งคบกันเองอะ move on เร็วไปหรือเปล่านะคะเธอมองว่าถ้าปิดใจรับคนนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเสียเวลาชีวิตอะถ้าเราแบบว่าไม่ยอมเปิดใจสักทีมัวแต่รอเวลาแบบเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เจอเขาเราอาจจะพลาดโอกาสที่เจอคนดีๆแบบนี้ไปก็ได้นะคะเธอก็เลยตัดสินใจออกมาเล่าเรื่องราวนี้ว่าเออมี plan แต่งงานยังไงทำไม move on เร็วจังอะไรอย่างนี้นะคะถือว่า เรื่องราวทั้งหมดเธอก็ออกมาเคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ